ลองจินตนาการสักครู่ว่าภายใต้ความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมวัดวาอารามสีทอง และความยืนหยัดที่ทั่วโลกต่างรู้จักของประเทศไทยนั้น มีสนามรบของเรื่องราวที่ได้หล่อหลอมจิตวิญญาณของชาติ เรื่องราวของสงครามการเสียสละและการเอาตัวรอด ที่ผู้คนนอกประเทศไทยแทบไม่เคยได้ยินมาก่อนถ้าผมบอกคุณว่าประวัติศาสตร์สงครามไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของกษัตริย์หรือแม่ทัพ แต่คือเรื่องราวของชาวบ้านธรรมดาที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับศัตรูที่เกินกำลังพลิกชะตาสงครามด้วยความกล้าหาญที่ยังสะท้อนก้องถึงทุกวันนี้ล่ะ ถ้าคุณอยากรู้จริงๆว่าอะไรที่ทำให้ประวัติศาสตร์ไทยแตกต่างอย่างไม่เหมือนใครงั้นอยู่กับผมจนถึงตอนจบของวิดีโอนี้ เพราะผมสัญญาว่าเมื่อการเดินทางผ่านเลือดไฟ และความมุ่งมั่นสิ้นสุดลงคุณจะมองประเทศไทยในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนประเทศไทยที่เรารู้จักในนามดินแดนแห่งอิสรภาพ เป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกแต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้น เพราะโชคชะตา มันถูกหล่อหลอมผ่านศตวรรษแห่งสงครามคนไทยต่อสู้ในสงครามที่โหดร้ายและยิ่งใหญ่พอกัน ตั้งแต่การปะทะกับอาณาจักรเขมรอันยิ่งใหญ่ไปจนถึงสงครามดุเดือดกับพม่าจนถึงการต่อสู้ในยุคใหม่ เพื่อรักษาดุลยภาพระหว่างตะวันออกและตะวันตก ประวัติศาสตร์สงครามไทยไม่ใช่เพียงเรื่องราวของการเอาตัวรอด แต่มันคือเรื่องราวของกลยุทธ์ ความสามัคคีและความมุ่งมั่น ไม่สยบยอมย้อนกลับไปในศตวรรษแรกประเทศไทยยังไม่เป็นประเทศไทยแบบปัจจุบัน แต่เป็นแคว้นเล็กๆและนครรัฐที่สู้รบแย่งชิงอำนาจสุโขทัยอยุธยาล้านนา และอื่นๆต่างมีบทบาทสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ไทย สงครามระหว่างรัฐเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การแย่งดินแดน แต่เป็นการดิ้นรนเพื่ออยู่รอดในภูมิภาคที่อาณาจักรเขมรยิ่งใหญ่ครอบงำ กษัตริย์เขมรสร้างนครวัดนครธมเป็นอารยธรรมอันตรการตาที่สุดในเอเชีย แต่บรรดาราชอาณาจักรไทยที่กำลังเติบโตต่างใฝ่หาความเป็นอิสระจากเงานั้น การสู้รบจึงดุเดือด และมันได้หล่อหลอมวัฒนธรรมศาสนา และอัตลักษณ์ของชาวไทยให้ก้าวพ้นจากการครอบงำของเขมรแล้วอยุธยาก็ถือกำเนิดขึ้น เป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจไทยมานานกว่า4 ศตวรรษ สงครามของอยุธยากลายเป็นตำนาน และในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยหายนะอาณาจักรนี้ต้องปะทะกับพม่าครั้งแล้วครั้งเล่า สงครามลุกลามไปทั่วลุ่มน้ำทุ่งนาและป่าเขาและบทที่ไม่มีวันลืมเลือนคือการเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2310 เมื่อกองทัพพม่าบุกเผาเมืองจนราบปีแมยนครอันมั่งคั่งเต็มไปด้วยพระราชวังวัดวาและงานศิลป์กลายเป็นเถ้าถ่านครอบครัวแตกสลายพระสงฆ์ถูกฆ่าทรัพย์สมบัติถูกปล้นสะดมเหตุการณ์เพียงครั้งนั้นอาจทำให้ประเทศไทยสิ้นชาติไปแล้ว แต่ที่นี่เองที่จิตวิญญาณแห่งประวัติศาสตร์สงครามไทยได้เปล่งประกายจากซากปรักหักพัง ประเทศไทยกลับฟื้นคืนอีกครั้งเข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียวกว่าเดิมในห้วงเวลาแห่งความมืดมนนี้ วีรบุรุษอย่างพระเจ้าตากสินมหาราชได้ปรากฏขึ้นพระองค์รวบรวมผู้คนลุกขึ้นต่อสู้เพื่อทวงคืนผืนแผ่นดินและฟื้นฟูบ้านเมือง ลองคิดถึงความกล้าหาญที่ชาวนาธรรมดาและชาวบ้านธรรมดาต้องมีหลังจากได้เห็นความหายนะเช่นนั้น แต่พวกเขาก็ยังหยิบอาวุธขึ้นมาสู้ใหม่ความมุ่งมั่นของพวกเขาคือกระดูกสันหลังของการเกิดใหม่ของสยาม และถ้าไม่มีการเสียสละเหล่านั้นอาจไม่มีประเทศไทยในวันนี้สงครามในประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยเป็นเรื่องของทหารในชุดเกราะเท่านั้น มันคือเรื่องของประชาชนแม้ที่อุ้มลูกขณะช่วยสามีสร้างบ้านที่ถูกเผาพระสงฆ์ที่ใช้วัดเป็นที่พักพิงแห่งความหวัง และชาวนาที่กลางวันจับอาวุธสู้ศึกกลางคืนกลับมาที่ทุ่งนาที่ถูกทำลายเพื่อหวั่นหวังใหม่ วีรบุรุษเงียบเหล่านี้มักถูกลืม แต่พวกเขาคือหัวใจของชัยชนะทุกครั้งของไทยนอกเหนือจากสงครามกับพม่าแล้ว ไทยยังต้องเผชิญกับภัยใหม่เมื่อมหาอำนาจอาณานิคมขยายตัวทั่วเอเชียอังกฤษครอบครองพม่า ฝรั่งเศสครองอินโดจีนและหลายคนเชื่อว่า ในไม่ช้าไทยก็คงไม่รอดแต่ประวัติศาสตร์กลับเลือกเส้นทางใหม่ ผู้นำไทยในยุคนั้นไม่ได้พึ่งเพียงอาวุธ แต่ใช้ทั้งการทูตและบทเรียนจากสงครามที่สืบทอดมาเพื่อเอาตัวรอด พวกเขารู้ว่าเมื่อใดควรสู้และเมื่อใดควรเจรจา พวกเขาปฏิรูปกองทัพปรับโครงสร้างประเทศ และเล่นเกมการเมืองระหว่างจักรวรรดิที่แข่งขันกันทำให้ประเทศไทยคงความเป็นเอกราชนี่คือความฉลาดของประวัติศาสตร์สงครามไทย มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่มันคือการต่อสู้ด้วยสติปัญญาสงครามสอนให้ไทยรู้ว่าพลังไม่ใช่วัดกันที่ชัยชนะในสนามรบเสมอไป แต่คือความสามารถที่จะอดทนปรับตัว และเหนือกว่าศัตรูด้วยความคิด และนี่คือเหตุผลที่แม้เผชิญอุปสรรคมากมาย ไทยยังเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคม แต่สิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าคือ ประวัติศาสตร์สงครามไทยไม่ได้บอกเล่าแค่เรื่องการทำลายล้าง แต่มันบอกเล่าเรื่องอัตลักษณ์ ทุกครั้งที่ไทยล้มลงก็ลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่ผู้คนแตกกระจายพวกเขากลับหาทางรวมเป็นหนึ่ง ทุกสงครามได้สลักคุณค่าของเสรีภาพไว้ลึกในจิตวิญญาณไทยเตือนว่าความอิสระไม่ได้ถูกมอบให้ แต่มันต้องได้มาด้วยการปกป้องบางครั้งต้องช่วงชิงกลับมาจากปากเหวแห่งความสิ้นหวังเมื่อคุณเดินไปตามซากปรักหักพังของอยุธยาในวันนี้ คุณไม่ได้เห็นเพียงก้อนอิฐเก่าๆหรือวัดที่เหลือ แต่คงคุณเห็นร่องรอยบาดแผลของสงครามและความแข็งแกร่งที่ตามมา เมื่อคุณไปเยือนภูเขาทองในกรุงเทพมหานครคุณกำลังยืนอยู่บนป้อมปราการที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการลุกราน แม้แต่ในสังคมไทย ปัจจุบันเงาสะท้อนของสงครามเหล่านี้ยังอยู่ทุกหนแห่งหล่อหลอมความภาคภูมิใจ ประเพณีและอัตลักษณ์ที่ไม่เคยแตกหักของคนไทย คุณอาจถามแล้วทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงสำคัญกับเราวันนี้คำตอบง่ายมาก ประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องอดีต แต่มันคือตัวตนของเราที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์สงครามไทยเตือนเราว่าไม่ว่าเราจะถูกทำลายเพียงใด เรายังสามารถลุกขึ้นสร้างใหม่ได้ ไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ยังมีหนทางต่อต้าน ไม่ว่าการเสียสละจะถูกลืมเพียงใด พวกมันยังคงมีชีวิตอยู่ในอิสรภาพที่เรามีทุกวันนี้ลองนึกถึงใบหน้าของผู้ที่เคยต่อสู้ ทหารหนุ่มที่ยืนยามตลอดคืนทั้งที่รู้ว่าศัตรูอาจบุกเมื่อไหร่ก็ได้ชาวบ้านที่เสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องครอบครัว กษัตริย์ที่ยืนหยัดไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ปกครอง แต่ในฐานะสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว เหล่านี้คือเรื่องราวมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์สงครามไทยเรื่องราวที่ควรค่าแก่การจดจำพอ ต่อกับสนามรบและเมื่อเราค่อยๆเปิดเผยบทที่ถูกซ่อนอยู่เหล่านี้มันก็ชัดเจนประวัติศาสตร์สงครามไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของประเทศไทย แต่มันเป็นเรื่องของเราทุกคนมันสอนเราว่าการอยู่รอดต้องการความสามัคคีมันสอนเราว่าเสรีภาพไม่เคยได้มาฟรี ต่อและมันสอนเราว่าแม้ในเวลาที่มืดมนที่สุดความแข็งแกร่งก็สามารถส่องแสงนำทางได้ดังนั้น ถ้าคุณอยู่กับผมมาจนถึงตอนนี้คุณได้เดินผ่านศตวรรษแห่งเลือดไฟ และการเกิดใหม่คุณได้เห็นอาณาจักรล้มและลุกใหม่ คุณได้เห็นชาวบ้านธรรมดากลายเป็นวีรบุรุษ และได้เห็นชาติสร้างอัตลักษณ์ผ่านการต่อสู้ของสงคราม และบางทีตอนนี้คุณอาจเข้าใจแล้วว่าประวัติศาสตร์ของไทยไม่ใช่แค่บทเรียน แต่มันคือแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่เผชิญความท้าทายในวันนี้นี่คือเหตุผลที่เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องราวเหล่านี้เลือนหายไปได้ เพราะการลืมมันคือการลบล้างการเสียสละที่ทำให้เรามีปัจจุบันการจดจำพวกมันคือการมอบพลัง มอบมุมมองและมอบความภาคภูมิใจ และหากการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์สงครามไทยได้ทำให้คุณรู้สึกเช่นเดียวกับผม ผมก็อยากชวนคุณให้เดินหน้าต่อไปกับผมยังมีอีกนับไม่ถ้วนเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ รอที่จะถูกบอกเล่ารอที่จะสร้างแรงบันดาลใจดังนั้นอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณได้ยิน กดติดตามช่องนี้เข้าร่วมกับชุมชนของเรา และมาร่วมกันเปิดเผยสิ่งที่ถูกลืมสิ่งที่ซ่อนเร้น และบทเรียนส่งพลังจากประวัติศาสตร์ที่ยังคงกำหนดโลกที่เราอยู่ในวันนี้ เพราะประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอดีต แต่มันคือพลังที่ทำให้เราเผชิญหน้ากับอนาคต และเมื่อเราปิดบทนี้ลงขอให้ถ้อยคำเหล่านี้อยู่กับคุณ ก้องกังวานข้ามกาลเวลาประวัติศาสตร์สงครามไทย